ในสถานการณ์ที่เกิดการเปลี่ยนแปลงเช่นนี้ ควรที่อย่างยิ่งที่จะต้องทำให้เกิดความต่อเนื่องในการที่จะดำเนินการในการแก้ไขปัญหาประชาชน เราไม่อยากให้เกิดความสูญ ว่างเกิดสุญญากาศที่จะเกิดปัญหา เพราะฉะนั้นได้คุยกันแล้วเรายังจับมือที่จะร่วมกันเป็นรัฐบาลในช่วงรักษาการนี้ต่ออย่างถึงที่สุด เพื่อทำให้งานนี้สามารถต่อเนื่องได้และไม่ให้มีผลกระทบต่อการแก้ไขปัญหาพี่น้องประชาชนที่สุด ผลการที่คุยกันเราตกลงกันว่านะครับ เราจะยังจับมือร่วมกันในการจัดตั้งรัฐบาล โดยให้พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการดำเนินการนะครับ ที่จะทำให้มีการจัดตั้งไปตามกระบวนการประชาธิปไตยนะครับ อย่างถูกต้องนะครับ อย่างเต็มที่เพื่อให้เกิดการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ขึ้นมาบริหารประเทศนะครับ นี่ก็เป็นหัวใจหลักสำคัญนะครับ เราอยากให้กระบวนการประชาธิปไตยได้ดำเนินการไปต่อเนื่อง และพวกเราก็จะดำเนินการอย่างนี้นะครับเป็น